สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เกม มอนฮัน Freedom unite นะครับผม หรือเกมล่าแย้นั่นเองนะครับ เผื่อแบบหลายคนอาจจะไม่รู้นะว่าเกมล่าแย้คืออะไร เกมล่าแย้ก็คือการที่เราล่า monster นั่นเองนะ เพื่อเอาเอ่อชิ้นส่วนต่างๆของ monster มาทำเป็นชุดหรืออุปกรณ์นั่นเองนะครับผม ลาล่าทำ quest เอาเงินมาบริหารจัดการชีวิตในเกมนี่เองนะครับผม โอเค ตอนนี้คือผมเอ่อแต่งตัวเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เอาวงอาวุธเนี่ยผมผมผมขายหมดแล้วนะครับ ผมจะใช้เฉพาะสามอันนี้นะ เป็นเอ่อธนูนะครับผม แล้วก็เป็นดาบใหญ่นะครับ แล้วก็เป็นเอ่อเป็นเป็นดาบดาบยาวนะครับผม ก็คือเป็นผมจะเรียกว่าคาตานะแล้วกันนะครับผม ก็เป็นเป็นดาบยาวนะ โอเคครับ ออกไปกันเลย อันนี้คือรู้สึกว่าตอน cutscene เนี่ย เราจะแบบไปสู้กับมังกรตัวหนึ่งนะ แล้วทีนี้ก็ถูกมันอ่ามันพัดตกอ่าภูเขาน้ำแข็งนะ แล้วก็มีคนไปช่วยนะครับ คนนี้หรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ พอไปช่วยแล้วเขาก็เก็บเรามา โอเค ก่อนอื่นอ่าผมต้องซื้อของก่อนที่จำเป็น ผมจะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาเก็บใส่กล่องดีกว่า ผมจะซื้อเป็นอ่า power seed นะครับ ซื้อไว้สักสามอันนะ ไว้เผื่อ ก็ power seed นะครับ ราคาขายมันจะอยู่ ถ้าถ้าไร่หนึ่งก็จะอยู่ราวๆแปดร้อยถึงเก้าร้อยนะครับ ถ้ามากสุดก็ก็เป็นพันนะครับ ซึ่งมันจะทำเงินให้เราในช่วงแรก แล้วก็เราต้องซื้ออีกอย่างหนึ่งก็คือเป็น คือเราต้องซื้อไปไว้ อ่า เอาไว้ปลูก power seed อ่ะ เอ่อ มันเป็น มันเป็น มันเป็นวอร์มนะ มันคล้ายๆกับปุ๋ยหรือเปล่านะ เป็นปุ๋ย ก็อันนี้ซื้อไว้ ไว้เผื่อเยอะๆเลยแล้วกันนะครับ อ่ะ ซื้อไว้สักสามสิบอันก่อนนะ เพราะว่าไร่หนึ่งมัน มัน มัน มันใช้ มันใช้ มันใช้สิบอันนะครับ เป็นการอัปเกรดเลเวล โอเคครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามารับ quest กันเลย เอ่อ คุณยายเขายังไม่ให้ quest เรานะครับ เราต้องไปเรียน ไปเรียนเป็น hunter ก่อนนะครับ ไปเรียนเหมือนคล้ายๆกับ เรียนการใช้อาวุธหรือทักษะอะไรต่างๆนะ training นะครับ ก็กด กดออกเลยแล้วกันนะฮะ แค่เข้ามาเฉยๆก็พอแล้วนะครับผม ถ้าใครมีพื้นฐานอยู่แล้วก็ไม่ต้องเรียนก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะ เอ่อ เดี๋ยวก่อนนะ ผมพูดเสียงเบาไปหรือเปล่า หรือเสียงเกมมันดัง บางทีผมก็คิดว่าตัวเองพูดเสียงเบาไปนะ โอเค คุณยายให้เงินเรามาพันห้า พันห้าเซนใช่ไหม แล้วทีนี้พอได้เงินเสร็จก็ต้องกดอีกรอบเพื่อรับ quest นะ เป็น quest ระดับหนึ่งดาวนะครับ โอเค อันนี้เป็นเอ่อ Mountain Harp Picking นะฮะ ก็คือไปเอา Mountain Harp ห้าอันนะครับผม ห้าอัน อ่า อันนี้เป็น อันเทค อัน แอด แอดกา เอ่อ อันเทกา ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกนะครับ ผมก็ต้องขอไปด้วย อันนี้มันจะเป็นเขากวางนะครับผม ใน quest ที่สองมันจะเป็น เอ่อ เขากวางที่เราต้องไปเอามาสามอันนะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นภารกิจล่า มัน มันคล้ายๆกับเป็น อ่า เป็น เขา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อ raptor ปะ มันคล้ายๆกับ raptor นะครับ ซึ่งเราต้องไป ไปล่ามันมาห้าตัวก็คือการฆ่านั่นเองนะฮะ ส่วนอันนี้เราไปเอาโปโปทังนะครับผม ภารกิจอันนี้ผมมองว่าง่ายสุดแล้วนะ ไม่ไม่ไม่ง่ายอ่ะ ก็ยากยากพอสมควรอยู่นะฮะผม แต่ขึ้นอยู่กับดวงกับจังหวะเราด้วยนะครับ ก็ไอ้โปโปทังมันจะอยู่ในแมมมอสนะครับผม ส่วนอันนี้ก็คือบรังโก้นะครับ เป็นลิง ลิง ลิงหิมะนะครับผม โอเค ก็ อ่า ผมจะไปเอาอันนี้แล้วกันครับ โปโปทังนะครับ ซึ่งจริงๆภารกิจเนี่ยมันมีอยู่ห้าอันก็จริงนะฮะ แต่ว่าภารกิจพื้นฐานมันจะมีเป็นภารกิจที่ห้า ภารกิจที่สี่ แล้วก็ภารกิจที่สามอะ ถ้าทำสามอันนี้ก็สามารถเลื่อนแรงได้เป็นแรง เอ่อ แรงสองดาวนะครับ โอเค ผมพูดเยอะเกินไปแล้ว ก็เอาภารกิจนี้แหละครับผม เป็น เอ่อ โปโปทังนะครับ ไป พิกัดก็จะอยู่ที่ภูเขาน้ำแข็ง โอเค เป็นฉากกลางคืนนะ ก็ถือว่าค่อนข้างสวยนะฉากกลางคืนนะครับ เดี๋ยวต้องไปรอดู cutscene โอเค เราจะเอาเป็นแผนที่นะฮะ แล้วก็หินลับมีดนะคะ เผื่อได้ใช้นะ แล้วก็อันนี้แน่นอนได้ใช้ชัวร์กับเอ่ออันนี้ไว้เพิ่ม stamina อ่า อันนี้คือเพนบอลนะครับ เพนบอลเนี่ยเอาไว้ขว้างใส่ monster เพื่อ mark จุดนะครับผม mark พิกัดว่า monster ตัวนี้มันจะไปตรงไหนนะครับ ซึ่งเราไม่จำเป็นได้ใช้เพราะว่ามันไม่มีเวลาที่ผมจะต้องจะขว้างนะครับผม เพราะว่าใน quest นี้ผมต้องเอาชีวิตรอดนะฮะ เอาชีวิตรอดจากไอ้ monster ตัวปัญหาให้ได้นะครับ เดี๋ยวมันจะมี monster ตัวปัญหาอยู่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะรู้ว่ามันคือตัวอะไรนะครับผม ตอนนี้ขอเพิ่ม stamina ก่อน โอเค ไป อย่างที่บอกว่าเราจะทำสามภารกิจนะฮะ นั่นก็คือภารกิจที่ห้า ภารกิจที่สี่ ภารกิจที่สาม ซึ่งภารกิจที่ผมทำนี้มันจะเป็นภารกิจที่สี่นะครับผม นะฮะ ส่วนหนึ่งกับสองเนี่ยผมจะเอาไว้เอ่อหาแต้มฟาร์มแล้วกันครับ เป็น point นะฮะ เอาไว้อัปเกรดฟาร์ม ซึ่งมันต้องมีนะครับ เพื่อแบบอัปเกรดฟาร์มเราให้แบบรุ่งเรืองยิ่งขึ้นนะฮะ มันจะได้แบบหาของง่ายขึ้นด้วยนะครับ อาจจะได้ยินเสียงรบกวนนิดนึงนะ โอเค แล้วก็ปีนขึ้นตรงนี้ เราจะไปทาง map ที่หกนะครับผม มัน มันมีแค่ทางเดียวนะ เพราะว่าเกมมันบังคับให้เราไปทางนั้นนะ จริงๆ เอ่อ ถ้าเกมมันไม่บังคับเนี่ย เราสามารถไปยัง ไปอ้อมไปยัง map ที่เจ็ดได้นะ แล้วเราจะไม่ได้ไปเจอมัน แต่ว่าอันนี้เกมมันบังคับให้เรามาทางนี้นะครับ โอเค อุ๊ย โดนนิดเดียวก็เลือดออกเลยเหรอ โอเค อันนี้ก็จะเป็นโปเอ่อแมมมอสนะครับ ที่เราจะไปเอาโปโปทังนะครับ มันหนีไปแล้ว น่าจะหนีไปยังแมปที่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 แปดนะครับผม แมปแปดโอเค นี่แหละครับ ตัวปัญหาที่เราต้องต้องหนีนะฮะ คือเราไม่มีเวลาที่จะขว้างเพนบอล เราต้องหนี เนี่ย ซวยแล้ว โอเค มันยังไม่เห็นนะ ถือว่าโชคดีนะครับ ที่มันยังไม่เห็น ตอนนี้เราต้องแบบรีบเอานะ นี่ฮะ เพราะว่าไอ้ตัวนั้นอ่ะมันย้ายแมปได้ โอเค จึ๊บ แล้วก็ อ่ะ ได้มาหนึ่งอันนะครับ โอเค อันนี้เป็น เอ่อ เนื้อดิบนะ รอมีด ตัวนี้ เอ่อ จะได้หรือเปล่า โอเค ล้มแล้ว ไม่ได้ครับ ได้เป็น เอ่อ กระดูก โอ้ ไม่ได้อีกแล้ว เดี๋ยวทีนี้เราจะไปยังแมปที่แปดนะ เพราะว่าหลังจากนี้ผมคิดว่ามันคงจะมาแมปที่เจ็ดแหละ มันจะไล่เรียงลำดับ ต้องดูให้ได้เลยนะ มันจะไล่เรียงลำดับนะครับ โอเค คือตอนเนี้ย ถ้าเราจะกลับไปแมปที่เจ็ดเนี่ย ไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่ามันไม่ปลอดภัยแล้ว ผมคิดว่ามันน่าจะไปยังแมปที่เจ็ดแล้วแหละ เพราะว่าตามสเต็ปมันนะ โอเคครับ ได้มาอีกแล้ว เหลือแค่อันเดียว โอเค เสียงลมน่ากลัวจัง มีดผมพังไปแล้วฮะ โอเคครับ ก็ถือว่าเสร็จแล้วครับผม ก็ทีนี้ก็สามารถกลับบ้านได้ เราจะกลับไป เราจะไปแมปหกนะครับ แมปหก แมปหก เพราะว่าไอ้ตัวนั้นมันน่าจะอยู่ที่แมปเจ็ดแหละ หรือบางทีมันอาจจะยังอยู่ที่แมปหกก็ได้นะ ก็ต้องลองไปดูนะฮะ นั่นไง มันยังอยู่ที่แมปหกจริงด้วย งั้นเราจะไปแมป แมปเจ็ดเลยนะครับผม อ อ เราจะออกไปยังแมปที่สองนะ โอเค ผมพนันได้เลยว่ามันต้องตามผมมานะฮะ แต่ว่าไม่เป็นไรครับผม โอเค ทีนี้ก็ ถือว่าเรารอดแล้ว ก็โดดลงตรงนี้เลย ชึบ ชึบ ไม่ต้องกลัวตายนะครับ สังเกตได้เพราะว่าไม่ตายอยู่แล้ว เห็นไหมเลือดผมไม่ลดเลย โอเค ทีนี้ก็ อันนี้ อันนี้ที่เขากวางที่ผมบอกไง เราต้องมาเอาจากตัวนี้ ซึ่งเขากวางที่ผมบอกนะ มันเออเป็นแต้มฟาร์มได้ <coughs> มันสามารถแลกเป็น point ฟาร์มได้นะครับ โอเค แล้วก็กดส่งภารกิจตรงนี้นะครับ กล่องแดงก็กด โอ ก็เรียบร้อยครับผม ก็ประมาณนี้นะ โอเคครับคุณผู้ชมก็ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวมาเจอกันในภารกิจหน้าเนาะ บ๊ายบายครับ